สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน วันนี้คุณครูวิไลวรรณจะพานักเรียนไปเรียนวิชาสังคมศึกษากันค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมกระบวนการประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่านักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในโรงเรียนและชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยได้อย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ ด้วยสมาชิกในชุมชนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต่างกันออกไป ตามฐานะทางสังคมและการประกอบอาชีพ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัด ก็จะทำให้ชุมชนเกิดความสงบสุข ซึ่งบุคคลต่างๆในชุมชนล้วนมีหน้าที่ที่สำคัญ เช่น ผู้สูงอายุมีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ ให้คำแนะนำและถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดี ให้สมาชิกในชุมชนนำไปปฏิบัติ เพื่อให้ชุมชนเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ ต่อมาคือตำรวจมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญคือ การดูแลความสงบของบ้านเมือง การป้องกันปราบปรามโจรผู้ร้าย และผู้กระทำผิดนั่นเองค่ะ ต่อไปคือคุณครู มีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ อบรมสั่งสอนให้นักเรียนมีความรู้และเป็นคนดีนั่นเองค่ะ ต่อมาคือผู้ใหญ่บ้านมีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ เป็นหัวหน้าระดับหมู่บ้าน ดูแลความสงบสุขของคนในหมู่บ้านของตน ต่อมาแพทย์มีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ ดูแลรักษาผู้ป่วย และให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี ให้คำแนะนำในการป้องกันโรค ต่อมานักเรียนมีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครู อาจารย์ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน และสุดท้ายคือแม่ค้า มีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ ขายสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพให้ผู้ซื้อในราคาที่เป็นธรรมนั่นเองค่ะ และเมื่อเราอยู่ร่วมกันในชุมชน ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตนตามกระบวนการประชาธิปไตยของชุมชน ได้แก่ การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ในแต่ละชุมชนจะมีประเพณีที่ร่วมกันปฏิบัติสืบทอด เป็นกิจกรรมของชุมชน เช่น ประเพณีทำบุญเมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนา ประเพณีวันลอยกระทง เราจึงมีส่วนร่วมเพื่อช่วยรักษาและเผยแพร่ประเพณีของชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อไปคือการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชนทำได้หลายวิธี เช่น ทิ้งขยะลงในถังขยะ ช่วยดูแลรักษาสิ่งของสาธารณะเป็นต้นค่ะ ต่อมาคือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน การบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนทำได้หลายวิธีเช่นกันค่ะ ได้แก่ช่วยเก็บขยะที่พบในชุมชน ดูแลรักษาต้นไม้ในชุมชนเป็นต้นค่ะ ต่อมาคือการร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ผู้นำชุมชนต้องเน้นให้สมาชิกในชุมชนมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ชุมชนที่มีป่าชายเลน ควรร่วมใจกันอนุรักษ์ป่าชายเลน เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง เมื่อนักเรียนมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ นักเรียนจะสามารถใช้สิทธิ์ในการเลือกผู้แทนในระดับท้องถิ่น หรือระดับประเทศได้นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมกระบวนการประชาธิปไตย ต่อไปให้นักเรียนนะคะ หยิบใบงานสังคมศึกษาสองหน้านี้ขึ้นมา แล้วอย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ